เราอยู่ตลาดปากน้ำอีกแล้วครับ
ตลาดปากน้ำ
ใช่ครับ
แล้วก็เราอยู่ในร้านข้าวต้ม
ชื่อร้านอะไรอ่ะพี่รู้ยัง
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวผมไปดูหน้าร้านนะ
ไปดูครับ
ลิ้มเจริญพี่
ชื่อร้านข้าวต้ม
จะเป็นขายเฟอร์นิเจอร์
ลิ้มเจริญเฟอร์นิเจอร์แต่ขายข้าวต้มครับนี่
ร้านกับข้าวเจ๊ลิ้มก็ยังขายอยู่ที่นี่นะครับ
ใช่คุณไปดูเดินไปดูดิ
โอเคครับ
ข้าวต้มปลากุ้งหมึกหมูเป็ด
โอ้ โห
อืม
ดูวัตถุดิบน่ากินนะพี่โป้งนะ
ใช่
คือดูแล้วเหมือน
คุณเคย
สูตรดั้งเดิมแน่เลยยังไม่เคย
มากินร้านนี้ยังครับ
รวมสามอย่างเป็น ได้ฮะกุ้งหมึกหอยได้
คุณสั่งอะไรยากๆคุณเคยมากินแล้วใช่ไหมครับร้านนี้
ยังไม่เคยครับผมเห็นแล้วอยากลองนะ
ผมเคยแต่ผ่านมาแล้วเห็นคนแน่นตลอดเวลา
ใช
วันนี้ก็ต้องมาชิมสักนิดหนึ่งครับ
่ คือมันเป็นข้าวต้มสไตล์แบบโบราณแบบน้ำใสอ่ะพี่โป้ง
โอเคครับ
เออข้าวต้มลวกอะไรอย่างเงี้ย
ได้ งั้น
มีข้าวแห้งด้วย
เดี๋ยวชิมครับแต่ว่ายังไม่รู้ชื่อร้านเลยครับ
ก็ลิ้มเจริญแหละครับเพราะว่าดูจากร้านข้าวต้มลิ้มเจริญ
อ๋อข้าวต้มลิ้มเจริญแต่ผมเห็นลิ้มเจริญเฟอร์นิเจอร์ครับก็เลย
เรื่องเฟอร์นิเจอร์เมื่อก่อนขายเฟอร์นิเจอร์ อ่า
อ๋อเดี๋ยวนี้เป็นร้านข้าวต้มแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ดู
โอ้โหดูนะดู
หยา
มันน่าลองยิ่งนัก
อือหือ
มีหอยด้วย
นี่หมูกรอบเมื่อกี้ได้ยินเสียงพี่เขา
เชาะเชาะเชาะ
มาแล้วนะครับอันนี้ ของคุณเลยครับพี่กึ่ง
ผมเป็นรวมสามอย่างแต่เป็นรวมสามอย่างทะเลครับก็คือมีหมึก
รวมสามอย่างนี่คือหมายถึงว่ามันเป็นแบบข้าวต้มหมูอะไรอย่างนี้ฮะ
คืออย่างนี้เขาจะมีรวมสามอย่างประเภทแบบข้าวต้ม หมูหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยบะเต็งอันนี้จะราคาถูกหน่อยแน่นะฮะแต่รวมสามอย่าง 80
อ๋อ อ๋อคือขึ้นอยู่กับวัตถุดิบ
แต่ถ้าเป็นฟาก
ถ้าแบบว่าเป็นพวกแบบหมูพวก
อา
basic นี่ก็จะราคาประมาณหนึ่ง
แต่ถ้าอาหารซีฟู้ด
ก็จะ up ขึ้นมานิดหนึ่ง
ก็จะ up ขึ้นมา
แล้วของคุณเป็นอะไรบ้างครับ
ผมซีฟู้ดเลยครับผมเล่นตัวเต็มเลย
คุณใส่อะไรบ้างครับ
หมึก กุ้ง หอยอ่ะ
หมึกกุ้งหอยภาษาจีนอะไรบ้างครับ
แฮ อิ๋วบี้ แล้วก็หอยในปู
อ๋อ
แฮอิ๋วบี้ปู
สาม อ๋อนี่คือสามอย่างของคุณ
อืมอืม
แล้วของผมอะครับ
หือยีหือยี
ของผมนี่ ผมสั่งไปบะเต็งหมูกรอบแล้วก็หมูชิ้น
อันนี้คือของคุณรวมสามอย่างที่เป็นพวกเนื้อสัตว์เนี่ยแล้วแต่คุณจะ
ใช่ครับ
adapt เพราะเขาจะมีมากกว่านั้นมีกระเพาะมีอะไรด้วย
อ๋อแล้วแต่เราจะเลือกใส่อะไรบ้าง